ก็สวัสดีชาว onepunchman กันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ 603 ของพวกเรานั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็ทำภารกิจเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เผอิญนะครับเข้าไปดูที่กิจกรรมตะเวนทุ่งนานั่นเองนะครับมาเรามาดูกิจกรรมตะเวนทุ่งนานะครับ แล้วก็มาดูที่กิลลีกดีกว่านะทุกคนนี่ยินดีด้วยนะผ่านเข้ารอบชิงได้สำเร็จนั่นเองนะวันนี้ก็เข้ารอบ 32 ทีมนะครับแสดงว่าเราได้อาวุธ G4UR แล้ว 1 ชิ้นนั่นเองนะสำหรับรอบ32 ทีมนะครับ เราอยู่กลุ่มที่ 15 นั่นเองนะครับ เจอกิลนิกะโอ้โห ไปส่องดูแล้วนะนี่นะครับ มาส่องดูตรงนี้นะเราอันดับที่ 12 นะในการจบ ก่อนรอบทั่วไปดีกว่านะถือว่ารอบทั่วไปเราจบที่อันดับ 32 เข้ารอบ 32 พอดีนะ เราเจออันดับที่ 30 นะครับ นี่เขาอยู่เซิร์ฟเวอร์ 601 นะครับ ก็ต้องรอดูกันนะวันนี้เราจะชนะหรือเปล่านะ เพราะว่าถ้าชนะก็คือแบบใครแพ้คือโดนคัดออกเหมือนแบบคล้ายๆกับศึกดวลไร้ที่สิ้นสุดเลยนะ แต่ว่ามันเป็นแบบของกิวนั่นเองทุกคนนี่ ของรางวัลนะครับ ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าขึ้นอยู่กับเราจะเข้ารอบต่อไปหรือเปล่านะครับ ถ้าเราชนะรอบ 32 ได้เราก็ ไปรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ 16 ทีมสุดท้ายต่อไปนะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะจัดหนักจัดเต็มหน่อยเพราะว่าผมนั้นดันแต้มให้ครบ10,000 แต้มพอดีนะทุกคนนี่ ก็คือพยายามดันให้สุดๆเลยนะ เพราะว่าไม่อยากให้ กิวของผมตกรอบ 32 ทีมนะ ผมก็เลย จัดเพชรเลยนะครับ ยัดเพชรเพื่อเอา G4 มาปั้นวันนี้เลยนะครับทำให้แบบกิวเราแข็งแกร่งขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่มาดูตรง โคมไฟในร้านค้านะครับ ร้านค้าตะเวนทุ่งนานะครับผมซื้อไปประมาณ 32 โคมไฟนะครับ 32 อันนะครับ ก็ เสียเพชรไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่า เรากิจกรรมนี้ผมคิดว่าน่าได้ฟรีก็ได้นะ คนที่แบบรอได้ก็รอนะ นี่มาดูตรงนี้เลยนี่เราได้เรียบร้อยนะครับ รับเรียบร้อยแล้ว มาทุกคนนะครับ เรามาเปิดกันดีกว่านะ เพราะว่าเงื่อนไขเราก็มีแล้วนะ G4UR เห็นหลายๆคนบอกว่า ไม่ค่อยมีตัวนะ ไม่ค่อยมีตัวก็ไปเก็บดีกว่านะครับ โอเค เปิดกันเลยดีกว่าครับ พลังถึงมา 40,000 แล้วก็ประสานโอ้โห อย่างสวยเลยนะครับนี่ G4UR ติเมฉีดเลเซอร์เข้าที่หน้านะครับ มาแล้วครับ G4 ของเรา โอ้ย บ้านเด็กยังไม่ทันไรเลยนะทุกคน <laughs> โอ้โห G4 เข้ามาอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะพันทันหรือเปล่า เอาใส่ตัวไหนดี ใส่แทนคดีวะ ไม่มีตัวแทนเฮ้ย แทนจีนอสแล้วกัน <laughs> โซนิกนี่คือผมดันให้มันเป็นตัวความเร็วแล้วนะ เพราะว่าแฟตคือมันช้ากว่าคนอื่นเหมือนเดิมนะครับ แล้วมันเป็น part หนึ่งด้วยก็คือดันโซนิกให้เร็วที่สุดนะครับ เอาอุปกรณ์ความเร็วมาใส่นะครับ แล้วก็อัพดาวพยายามอัพให้สุดๆแล้วนะนี่นะครับแฟตผมก็ใส่เป็นแบบเซตไซบอกเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์ให้มันเลยนะ ให้มันปาดแรงๆนะครับ โอเค เราเอาเจนอสออกนะครับ เพราะฉะนั้นนะ ก็ยังไม่มีการ์ดรีนะ ผมก็เอามาใส่กล ฝึกฝนนี่แหละนะครับ นี่เอาเข้ามาเลยนะครับ พลังเพิ่มขึ้นมา 400,000 นั่นเอง โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมาปั้น G4 ด้วยนะทุกคนนะ เฮ้ย โอ้โห พลัง เอาเจนอสใส่นี่คือพลัง29 ล้านนะครับ ส่วนเอา G4 ใส่พลังเหลืออยู่ 26 ล้าน โอ้โห ลดมา 3 ล้านเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตไปปั้นก่อนแล้วกันนะครับทุกคน อัพดาวให้มันก่อนได้กี่ดาววะ มาดูกัน ได้ 3 ดาว น่าจะได้แค่ 3 ดาวนะ โอเค ได้แค่ 3 ดาวทุกคนค่อยไปปั้นนะ ตรงปลุกตื่นนี้นะ ก็ ผมไปฟาร์มเศษสีม่วงให้จักรพรรดิแล้วนะวันนี้นะครับ เพราะว่าทำกิจกรรมครบหมดค่อยไปดูใน กิจกรรมตะเวนทุ่งนานะครับ แล้วก็โอ้โห อยากได้ G4 วันนี้ก็เลยจัดหน่อยเลย <laughs> นี่ไม่น่าจะมีเศษนะครับ ตรงทักษะตรงนี้เราก็ต้องฟาร์มนะ พลังมันจะขึ้นเร็ว โอเค เดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มตรงทักษะนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็ ปั้น G4 ไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็คือ2จิต2ใจในการย่อยเศษเจนอสมากๆเลยทุกคนนะครับ สังเกตว่าผมกดดูหลายครั้งนะ แต่ว่าจำเป็นต้องย่อยจริงๆว่าโอ้โหเจนอสลูกรักของผม ยังไม่ได้ขึ้น7ดาวเลยนะครับ ต้องมาย่อยแผ่นทักษะนะครับ มันจำเป็นจริงๆ โอ้ย ขออนุญาตนะครับ ปั้น G4 ก่อนแล้วกันนะเพราะว่า ตัวมันเก่งกว่ากันเยอะเลยนะตอนนี้พลังขึ้นมา27ล้านแล้วอีกนิดเดียวนะครับสลับของโยกของไปมั่วซั่วมากเลยตอนนี้นะ ก็ค่อยๆจัดไปแล้วกันนะครับยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะครับนี่มาดูทักษะกันหน่อยใส่อะไรเพิ่มได้อีก ใส่น้องยุงเข้าไปแล้วกันนะครับนี่ ตรง ทักษะพิเศษตรงนี้นะครับเราปลดล็อกชั้นที่1แล้วก็อัพไปอีกครับชั้นที่2ได้หรือเปล่า ชั้นที่2โอเคเอ้ยชั้นที่3ก็น่าจะได้นะ ติดเหรอมาตรงทักษะ สายพิเศษดีกว่าอุ้ยขาดตัว ทำไงดีวะ โอ้โหใจสลายกลับมาหาเจนอสอีกแล้ว <laughs> ต้องเอามาเอาตัว สายพิเศษของเจนอสออกแล้วกันนะครับเอาแทงท็อปออกแล้วก็ราชาใต้ดิน เจนอสลูกรัก ขอทรัพยากรสักหน่อยนะ เพราะว่า ต้องปั้นตัวที่มันโหดๆหน่อยนะ โอเค28ล้านแล้วทุกคน ตอนนี้28ล้านแล้วนะ ไปไม่ได้วะทุกคนเอาไว้ก่อนแล้วกันตรงนี้ เดี๋ยวค่อยมาปั้น เป็นพอเป็นวิธีก่อนนะครับตอนนี้ก็คือนี่มีดาวแล้วนะ โอเคนะครับทักษะ พัฒนาทักษะตรงนี้นะครับทักษะขั้นกลางเราปลดล็อกทุกแผ่นนะครับโอเค เสียดายเจนอสนี่คือย่อยไปหมดแล้วนะ โอเค ใส่อะไรดีนี่ได้ของจากเจนอสมานี่แหละนะครับแผ่น เผาไหม้ ใส่เข้าไป มีอะไรอีกโอ้มีเลเวล5 2อันพอดีนะครับเพิ่มขึ้นมาโอ้โห100,000เลยนะ โคตรเยอะ ใส่เข้ามาโคตรเยอะเลย นะ โอเคทีมเดี๋ยวจัดทีมก่อนแล้วกันทีม โอ้ลืมใส่ของฟินิกนะครับอย่าให้ของจากฟินิกแมนมานะทุกคนก็คือผมใส่ฟินิกแมนเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์หลายอันเลยนะ โอเคฟินิกแมนนะครับตัวมันไม่มีตัวตายตัวแทนนะเราก็ใส่ให้มันยืนเอา HP ใส่ไปแล้วกัน สำหรับฟินิกแมน แล้วจัดทีมก็จะเป็นG4 มายืน ตรงกลางดีกว่านะครับนี่นะ จะได้ passive ของโกเกสึด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปจัดในตะเวนทุ่งนาด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวไปจัดในตะเวนทุ่งนา กิจกรรมกิลลิกของเรา เอาเข้าผิดอีก นี่กิลลีกของเรานะครับ วันนี้ก็จะมีแข่งแน่นอนนะครับ ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่า แต่ว่าขอจัดทีมไว้ก่อนแล้วกัน โอเคจัดเหมือนทีมปกติเราเลยนะ ตรงรูนตรงนี้เอาเป็นโล่ดีกว่าไหมนะ เพราะว่าจักรพรรดิเด็กก็คือ คอมันเป็นโล่อยู่แล้ว เราต้องใส่โล่ให้มัน โอเค ประมาณนี้ครับประมาณนี้มาเรามาทดสอบ G4 ดีกว่านะครับ มาทดสอบคนที่โหดที่สุดในกิลเรา สายลมและแสงแดดพลังรวม 35 ล้านมี G4 เหมือนกันมานะมี G4 เหมือนกันเหรอลองทดสอบหน่อยดิ สายลมและแสงแดดนี่คือบอสของกิจกรรมกิลลีกของเราเลยนะ เอาไปใส่เป็นตัว1-1เลย โอเค เริ่มเกมมาโอ้โหแฟลชประกายแสงยังเร็วกว่าเรานะขนาดปั้นโซนิกให้เร็วที่สุดแล้วนะทุกคน ยังเร็วไม่ทันแฟลชประกายแสง มา เราไล่โจมตีกลับขึ้นไปจากกลยุทธ์ก่อนนะครับ แฟลชประกายแสงแล้วก็โซนิกฝังสิงเอาจากกลยุทธ์ถือว่าแรงอยู่นะ แล้วเขาได้ไล่ ulti มา48 ล้านนะครับแต่โซนิกฝังสิงเอาไปก่อนครับ แล้วโดนไล่โจมตีกลับคืนมาจากแฟลชประกายแสง damage 35 ล้านฟินิกแมนเราลงไปนอนแล้วนะครับ แล้วก็ติดชำนาญไม่ย่อท้อ2ตัวนะครับแฟลชประกายแสงเราขอปาดขึ้นกลับไป 50 ล้านทัศมุกิลงไปนอนแดนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็โดนไล่ ulti กลับคืนมาติโลชำนาญอยู่นะครับโกเกสึยกหินฟาดเข้าที่หน้าของจักรพรรดิและก็ G4 นะครับติโลชำนาญไปแล้วนะครับ แล้วเขาก็ไล่โจมตีกลับคืนมา16 ล้านนะ น่าจะ damage 16 ล้าน แล้วก็โดน X Burner โอ้โห100 ล้านโลจักรพรรดิเด็กก็เอาไม่อยู่นะ ถ้าแรงขนาดนี้ ขอไล่ ulti กลับคืนไปแล้วกันนะครับ G4 ไม่มีลูกไฟ โอ้โห ตายแล้ว ไม่มีลูกไฟนะครับ แต่ว่าอีกาของโกเกสึสายลมและแสงแดดนะครับระเบิดเกือบคืนมาเมื่อกี้ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าโอ้โหโกเกสึ SSR บวกหรือโกเกสึอะไรเนี่ยทำไมโล่มันหนาจังมันยังคูณ2อยู่เลยทุกคน โอ้โห ตัวมันน่าจะอึดถึกทนไปไหน โล่ยังเต็มอยู่เลยนะ โอ้โหเขาปาดขึ้นกลับมาครับ เข้าสู่ turn ที่2แล้ว damage 130 ล้านเราปาดขึ้นกลับไปจากกลยุทธ์ก่อนนะ แล้วก็โดนไล่โจมตีกลับขึ้นมา damage 14นะครับ ทีมเราติดชำนาญไม่ย่อท้อทั้งทีมแล้ว โอ้โห ดูทรงแล้ว ไม่น่าจะไหวนะ ถ้าเราติดโล่แล้วนี่คือ โล่ของจักรพรรดิเด็กนี่มันคูณ0ไปแล้วทุกคน มันไม่น่าจะฟื้นฟูกลับมาได้นะ โอเค อย่างน้อยก็ขอได้ปาดกลับคืนไปแล้วกัน สู้ให้ถึงที่สุดครับ ก็ถือว่าเป็นตัวตึงในกิวเรานะครับสายลมและแสงแดด ถือว่าเป็นตัวตึงนะครับ เราแพ้ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าโหดที่สุดแล้วนะครับสองคนเรา <laughs> จังหวะนี้เจดอสเอ็กเบอร์เนอร์ไป ติดโล่นะครับ เราจะยืนได้สักกี่ turn นะ เราติดโล่แล้วนี่ ปาดไปนะครับ เอาโกเกสึไม่ลงว่ะโกเกสึ SSR บวกมันโคตรหนาเลย ปาดมา ยังพอมีลุ้น ฟินิกแมนจิกไป ธรรมดาไปนะครับ เข้าสู่ turn ที่3แล้ว ยังพอยื้อได้อยู่นะครับ แล้วก็ปาดมา100 ล้าน115 ล้านโอ้โหโซนิกกับโกเกสึลงไปนอนแดนแล้วครับ ฝั่งผม แล้วขอปาดขึ้นกลับไปแล้วกัน แฟดประกายแสง เขาไล่โจมตีขึ้นกลับมานะครับ แต่ว่ายังติดโล่อยู่ ultimate กลับคืนไป48 ล้าน โอ้โหเขายังยืนครบ3ตัวอยู่เลยนะ โอ้โห แล้วก็เจนอสเอ็กเบอร์เนอร์มา แต่ว่าเรายังมีโล่อยู่นะครับ ไล่กลับคืนไป โกคิสึติดโล่แล้วทุกคนโกคิสึติดโล่แล้ว แล้วก็ ultimate อีกครั้งหนึ่งติดโล่3คนแล้ว ติดโล่3คนแล้วโล่ แฟตของเรายังอยู่นะโล่แฟตของเรายังอยู่อุ้ยโกคิสึเขาตาย โกคิสึเขาตายแต่ว่าเขาปาดขึ้นกลับมาฟินิกแมนเราไปแล้วไปหวันแล้วครับ แล้วโอ้โหโล่กูหมดชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้โหเหลือ2ตัว UR ของเขานะครับ นะสู้ไม่ไหวว่ะสู้ไม่ไหว โอเคนะครับเดี๋ยวค่อยไปปั้นต่อแล้วกันนะครับแต่ถือว่ายังดีนะถือว่าดีนะทีมเรามีคนโหดอยู่คน2คนอยู่นะ ก็ยังดีนะครับ โอเคมาดูที่อันดับพลังหน่อยแล้วกันโอ้ตกมาดูอันดับที่39เลยเหรอ โอ้โห สายลมและแสงแดดเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่วะทุกคน อยู่อันดับที่เท่าไหร่ เอ้าเลื่อนมากะเลยใช่ละ อยู่อันดับที่ นี่21นะครับ21เราอยู่อันดับ39นี่แหละนะครับสองตัวตึง QLD โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับขอไปอัพทีมก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม